สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สี่มกราคม สองห้าหกแปดเนาะ เรามารับชมสวนแตงโม รุ่นที่สี่นะครับ ซึ่งแตงโมของเราก็ติดลูกแล้วนะครับลูกก็โตพอประมาณแล้วเนาะ สวนของเราเนาะก็อยู่บริเวณ บ้าน หินโคนตำบลสเกซัมอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราก็มาลองลูกแตงโมเนาะ เรามองไปตอนไหนก็มีแต่ลูกแตงโมเลยเนาะดูครับ ดู นะครับที่เหลืองๆนะครับที่เราลองลูกเนาะเหลืองๆนะ นะครับตรงนี้เห็นไหมครับลูก กระจายกระจายเต็มเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ เราลองตั้งแต่เล็กเลยเนาะวันนี้เพราะว่า เดี๋ยวเราไม่มีเวลาลองเนาะ นะครับมองไปไหนก็มีแต่ลูกเลยเนาะลูกดกมากนะครับลูกดกมากเลยนะครับดู ครับเห็นไหมครับ มองไหนก็มีแต่ลูกแตงโมเลยนะครับนี่ แตงโมของเราเนาะ ก็ ปลูกตั้งแต่ยี่สิบห้า พฤศจิกาเนาะ ก็เบ็ดเสร็จก็มาจนถึงวันนี้ก็น่าจะ สี่สิบวันพอดีเนาะสี่สิบวันแล้วนะครับ ถ้าบวกตั้งแต่ เพาะเนาะก็น่าจะประมาณเกือบห้าสิบวันแล้วแหละนะครับ แตงโมเราติดลูก เพิ่งติดลูกเนาะแตงโมแตงโมรุ่นนี้เราปลูกทีเนาะรุ่นนี้ปลูกทีมากนะครับ ปลูกร่องคู่นะครับในแถวเดียวปลูกร่องคู่นะครับ ปลูกร่องคู่ ปลูกไอ้ร่องนึงก็จะมีปลูกซ้ายขวาเขาเรียกว่า เป็นร่องเดียวแต่ปลูกสองแถวในสายน้ำหยดเส้นเดียวนะครับ ระหว่าง ร่อง ก็ แถวนี้เราทำสี่เมตรเนาะร่องบริเวณนี้ ตรงนี้มาหาตรงนี้สี่เมตรนะครับร่องสี่เมตร ระยะห่างของร่องนะครับ ระหว่างต้นก็ ที่เหมือนเราเคยปลูกประจำเนาะก็ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบถึงหกสิบเซนประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าเรากะเอานะครับประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเซนประมาณนี้นะครับ มาดูก็เป็นยังไงครับแตงโมที่เราปลูกถี่เนาะมันก็ดีเนาะครับเนาะดีดีดี ดีตรงที่เขาติดลูกดีเนาะ ติดลูกเยอะนะครับลูกแน่นนะครับไม่เสียพื้นที่นะครับ ผลดีของการปลูกแตงโม ทีเนาะก็มีลักษณะอย่างนี้เนาะก็คือ มันจะไม่เสียพื้นที่นะครับเนาะ มันจะ ทำให้ ทำพื้นที่น้อย แต่ ผลผลิตเยอะนะครับเห็นไหมครับของเรา ถ้าดูดูเนาะก็แค่ตรงแถวตรงนี้เนาะนี่ชี้ตรงนี้เนาะมันก็มีทั้งหมด ไปถึงตรงนู้นเนาะ สุดนู้นเนาะก็ประมาณสิบสี่แถวนะครับสิบสี่แถวต้นกล้าก็ประมาณ สองพัน ต้นนะครับ พอประมาณ สองพัน ต้นกว่าๆหน่อยๆนะครับ สองพัน ต้น มัน มันพื้นที่น้อยแต่ก็ปลูกได้เยอะพื้นที่ตรงนี้ก็น่าประมาณ ไร่ เศษๆน่าจะประมาณหนึ่งไร่นะครับถ้าเดาถ้าเดากากะเอาประเมินเอาเนาะประมาณหนึ่งไร่นี่ก็น่าเราใช้ สองพัน ต้นเลยทีเดียว นะครับ สองพัน ต้น ถ้าอย่างอย่างเก่งก็น่าจะไล่หนึ่งงานนะแล้วก็กะเอาเนาะมันดูพื้นที่มันก็ปริมณฑลเนาะมันก็ จากนี้ก็ดูนะครับมัน ระยะห่างของมันสี่เมตรสี่เมตรทั้งหมดสิบสี่แถวนะครับ ระยะห่างจากจากร่องตรงนี้เนาะ ตรงนี้ไปถึงนู้นก็สิบสี่แถวระยะความยาวของมันก็ ระยะความยาวของจากตรงนี้เนาะไปไปตรงนี้ก็ประมาณ ถึงแค่ตรงร่องสุดร่องพอดีก็ประมาณ เกือบห้าสิบเมตรนะครับสี่สิบกว่าๆเกือบห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณสี่สิบแปดเมตรเกือบห้าสิบนะครับเพราะว่าเราวัดไปแล้วเนาะมันสี่สิบแปดเมตร ก็เอาครับก็ลองวัดก็ลองกะเอาดูว่าประมาณกี่ไร่เนาะ กะเอาคิดเอานะครับ มันก็ประมาณนั้นเนาะ มันไร่กว่าๆนิดๆนะครับ เห็นไหมครับ เราวันนี้เรามาลองลูกแตงโมนะเพราะว่าเราต้องลองตั้งแต่ต้นเล็กนะครับ ถ้าเราไม่ลองต้นเล็กไม่ได้เนาะเพราะว่า เราก็จะเก็บแตง รุ่นรุ่นที่สามเนาะ รุ่นที่สามที่เราใกล้ถึงเวลาแล้วเนาะอีกไม่กี่วัน ประมาณที่ห้าที่หกเราก็เก็บแล้วนะครับเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละครับประมาณห้าที่หกที่เจ็ดเดี๋ยวดูก่อน ให้แตงมันสุกเต็มที่เราถึงจะเก็บเนาะเพราะว่าถ้า เราไม่ต้องไปเดินว่าลูกไหนสุกลูกไหนไม่สุกนะครับเพราะว่าเราก็ต้องรอให้เขาสุกแบบหลายๆลูกหน่อยนะครับให้สุกเยอะหน่อยเราค่อยเดินเก็บ อันไหนที่ยังไม่สุกเราค่อยเก็บเอาที่หลังกันแล้วกันแต่เราเน้นที่ว่าให้มันสุกเยอะขึ้นหน่อยนะครับอย่าให้มันสุก แบบ กระปิดกระปอยถ้าสุกแบบตรงนั้นสุกบ้างนิดตรงนั้นนิดตรงนั้นหน่อยเราก็จะเดินเก็บยากเนาะ เราก็เลย เวลาเราแบกลูกแตงโมเราเวลาคนเดินเก็บต้องเดินจนเหนื่อยเนาะก็เลยต้องให้มันสุกเยอะๆแล้วเวลาเดินเด็ดลูก ตัดลูกแตงโมเราก็จะได้ตัด เยอะๆหน่อยไม่ต้องเดินไกลเนาะก็เลยรอให้มันสุกเยอะกว่านี้นะครับ ก็น่าจะคาดการไว้ก็น่าจะประมาณวันที่ หกที่เจ็ดเนาะเราก็ไม่แน่นอนไม่เกินวันที่สิบนะครับเนาะก็น่าจะได้เก็บลูกแตงโมนะครับรุ่นที่สามนะครับลูกดกนะครับลูกใหญ่มากเลยรุ่นรุ่นที่สามนะครับเนาะ ถ้าใครเห็นนี่โอ้โหรุ่นผมเด็ดลูกไปลูกนึงลองผ่าดูเนาะมัน ลูกนึงโอ้โหตกไปสี่โลกว่าๆก็ถือว่าโอเคอะนะครับเนาะลูกขนาดนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาใหญ่มากเนาะสี่โลเนี่ย สุดๆแล้วใหญ่ดีแล้วก็ลูกราคาสี่โลนี่ มันใหญ่นะครับใหญ่ถือว่าใหญ่มากนะครับถือว่า แตงโม ใหญ่เกินก็ไม่ใช่ว่าขายง่ายเนาะก็ลูกเอาพอดีพอดีเนาะ ถ้าขึ้นชั่งกิโลนี่ดีสำหรับคนนี่เนาะแต่เราขายเองมันก็ถือว่าลูกใหญ่เกินนะครับ เห็นไหมครับนี่ เราจะมาลองลูกเนาะ ลองลูกแตงโม แต่เดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆรับชมก่อนเนาะ อันนี้ก็มาดูทางนี้ ที่เรายังไม่ได้ลองลูกเนาะทางฝั่งทางนี้แต่ทางนี้ ทางนี้เราลองไปแล้วเนาะถ้าเพื่อนๆที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ยก็จะเห็นว่า มันเป็น สีเหลือง ถาดไอ้ไอ้ตะกร้าสีเหลืองเราต้องใช้ตะกร้าเพราะอะไรเพราะว่ามัน ป้องกันได้หลายอย่างกันเชื้อราในดินแล้วก็ กันเส้นดินกันมดเนาะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้วิธีการหายารักษาเนาะก็ใช้อย่างผมก็ได้เนาะผมก็รู้เนาะวิธีรักยามันเนาะบางครั้ง ผมก็ไม่ใช้เนาะเพราะว่า บางที ลาในดินของเรามันมีแบบเวลาแตงโมมันชิดดินเนาะ มันก็จะมีไอ้ ไอ้ที่เขาว่าตรงไหนที่ถูกดินมันจะขึ้นขาวๆอยู่ใต้ลูกเนาะมันจะขึ้นขาวๆเป็นเชื้อราจับลูกมันเราก็เลยต้องใช้ตะกร้า ถ้าเราจะใช้แต่พวกนั้นก็คงจะใช้กำจัดเส้นดินให้ได้นะครับแต่ บังเอิญดินเราเป็นเชื้อราเนาะเราก็ต้อง ป้องกัน ได้สองสองอย่าง นะครับ ป้องกันได้ทั้งเชื้อราในดินป้องกันทั้งเส้นดินที่มากับ ดินเนาะที่จะมากัดแตงโมที่มาทำลายแตงโมของเราทำให้แตงโมเราเสียหายเนาะ เราก็เลยหาวิธีการป้องกันลักษณะนี้ดีดีเลยทีเดียวนะครับแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่อีกทางเลือกหนึ่งนะครับเนาะถ้าจะ วิธีอีกที่ว่าใช้ยาก็มีเนาะแต่เราไม่ใช้เนาะ เห็นครับ แตงโมที่ติดลูกแล้วนี่นะครับ ขนาดเราเด็ดลูกไม่คัดลูกทิ้งเนาะนี่ดีที่เราคัดทิ้งลูกเห็นไหมครับนี่ นะครับนี่ที่เราคัดลูกแตงโมทิ้งเนาะนี่ เราทิ้งเต็มเลยนะครับเราคัดลูกทิ้งตั้งแต่หลายวันแล้วเนาะประมาณสามสี่วันแล้วเนาะ วันนี้เราก็เลยมา ถึงเวลาพอเราต้องรีบลองลูกเนาะก่อนที่เราจะได้เก็บลูกแตงโมนี้ไปขายเนาะ ลูกรุ่นที่สามเนาะไปขายพอรุ่นที่สามเสร็จเราก็จะมาเก็บเด็ดลูกรุ่นที่สี่ต่อนะครับห่างกันประมาณสิบกว่าวันเนาะ ที่เราไอ ที่เราปลูกก็ห่างกันประมาณสิบกว่าวันนะครับอันนี้อันนู้นก็ประมาณทุกวันนี้ก็ประมาณหกสิบกว่าวันแล้วหกสิบ หกสิบวันเนาะหกสิบเอ็ดหกสิบสองวันเนาะ แต่ถ้าจะพอเด็ดก็ต้องแต่พอตัดทางฝั่งทางรุ่นที่สามจะพอตัดก็น่าจะ ประมาณ ห้าสิบเออหกสิบห้าวันน่ากันเรากะก็ประมาณวันที่สิบเนาะ ประมาณ ที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็พอเด็ดตัดต้นที่รุ่นที่สามสิบก็เราก็จะต่อรุ่นนี้ทันทีนะครับพอจะขายหมดก็ตรงนี้รุ่นนี้ก็ได้เก็บพอดีนะครับเราก็เลยต้องลอง ไว้ก่อนเนาะเพราะว่าอย่างน้อยก็ เวลา เส้นดินทำลายเราไม่มีเวลาที่จะมาดูลูกเขาเนาะมันก็อาจจะทำให้แตงโมเราเสียหายจากที่จะได้แตงโมอาจจะทำให้แตงโมเสียหายไปทั้งสวนเลยก็ได้เนาะเพราะว่าเส้นดินมันเร็วมากแถวเขตของผมเส้นดินเยอะมากนะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ฝาก ติดตามรุ่นที่สี่แล้วตอนที่เราเก็บด้วยนะนะครับ แต่ตอนเก็บเราอาจจะถ่ายแค่อาจจะตอนแรกๆเนาะ <laughs> วันหลังเราอาจจะไม่ได้ถ่ายอีกเพราะว่า เราไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายจุดตรงที่เราทำตรงนี้นะครับเนาะเราจะถ่ายแต่ตอนที่เราเก็บวันแรก หลังจากนั้นเราก็จะขายอย่างเดียวแล้วมีมีเวลามาถ่ายมีแต่เวลาขายเนาะเวลาเอาเงินอย่างเดียวนะครับ <laughs> แค่นี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ